ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ถึงแยกวรเชษฐ์นะครับ น้ำท่วมหมดแล้วครับฝั่งนู้นนี่ ถนนฝั่งนู้นวิ่งไม่ได้นะครับต้องวิ่งฝั่งตะวันตกอย่างเดียวตอนนี้ เอ่อเมื่อกี้มาก็มีรถใหญ่ตายอยู่กลางทางแต่ไม่รู้ทำไม เอ่อ นะครับ จะเห็นว่าน้ำเต็มพื้นที่หมดแล้วครับ ตอนนี้ขับรถนี่ต้องเล็งกับรถคันหน้า เลยกะระยะจากรถคันหน้าหรือไม่ก็ต้องคอยค่อยๆดูเส้นกลางถนนไป ท่วมหมดเลยครับสองฝั่งตอนนี้เหมือนกับเป็น วิ่งเอารถวิ่งอยู่บนทะเลสาบแล้ว สุดยอดครับสุดยอด ไม่น่าเชื่อ จะสังเกตว่าฝั่งฝั่งตะวันออกนะครับที่ตรงใกล้ๆป้ายไฟพุทธอินเต็มหมดแล้วครับน้ำฝั่งนี้ก็เต็ม รถปิกอัพคันหน้าใจกล้ามากครับ น้ำนี่ถ้ารถปิกอัพจอดนี่เกือบท่วมล้อรถปิกอัพแล้วนะครับ นี่ถ้าถ่ายจากนอกรถ เอ่อผมว่าขากลับผมคงจะต้องเปลี่ยนเส้นทางเป็นเส้นสามโคกแล้วครับเส้นนี้เผลอๆจะกลับไม่ได้แล้วเนี่ย เอ่อในขณะที่เรามองเห็นว่าน้ำฝั่งฝั่งเราเนี่ย เยอะขนาดนี้นะครับตอนนี้รถปิกอัพข้างหน้าท่วมล้อแล้วครับ ฝั่งขวามือเนี่ยสังเกตได้จากระดับน้ำเนี่ยยังสูงกว่าฝั่งฝั่งที่เราวิ่งอยู่นี่ ต้องมีเกือบเกือบฟุตแล้วครับ ยังมีเกือบเกือบฟุตนะครับความหนาของน้ำที่มันไหลบ่าออกมา เอ่อตอนนี้กำลัง ไม่รู้มันจะท่วมถึงไหนนะครับเนี่ยนี่จะถึงแยกวรเชษฐ์แล้ว ป้ายข้างทางก็จมน้ำเกือบหมดแล้ว อ่าตอนนี้เริ่มตื้นแล้วครับที่แยกที่แยกนี่จะสูงหน่อยเริ่มมองเห็นเส้นกลางถนน รถปิกอัพคันนี้ไม่รู้จอดทำอะไรนะครับเป็นอะไร เอาบรรทุกทรายมา ครับ บริเวณสี่แยกวรเชษฐ์นี่เอ่อตรงสี่แยกนี้จะสูงน้ำจะบางแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นเอาเมื่อเลี้ยวขวาไปแล้วอีกทีหนึ่ง จบการรายงานช่วงแรกที่แยกวรเชษฐ์ <laughs>